สวัสดีครับ ผม เอก ครีเอท ทู มีเดีย นะครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า Loom นะครับ เป็นโปรแกรม Capture หน้าจอนะครับ และอาจารย์ทุกท่านสามารถที่จะใช้ได้ฟรีๆกันนะครับ โดยแค่ล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็วิดีโอของท่านอาจารย์สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับระบบ แอล เอ็ม เอส นะครับ บทเรียนออนไลน์ หรือว่าจะเป็น Google Classroom Moodle นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับอาจารย์ ก่อนที่เราจะไปใช้โปรแกรม Loom กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรม Loom กันนะครับ จากที่ผมศึกษามานะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่แรกก็คือเราสมัครใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โดยล็อกอินใช้อีเมลของเราล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์ของ loom ดอท คอม นะครับ อันที่สองก็คือเราดาวน์โหลดโปรแกรมติดตั้งนะครับ ที่ที่เว็บไซต์ของ loom ดอท คอม เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาติดตั้งใช้งานนะครับ ซึ่งก็จะมีสำหรับ Mac สำหรับ พี ซี นะครับ ก็จะมี สอง วิธีนี้ครับอาจารย์ คราวนี้เรามาเริ่มวิธีแรกนะครับ ก็คือสมัครใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับอาจารย์ ก็ให้ทุกทุกคนนะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าเว็บ Loom นะครับ พิมพ์ตามผมนะครับ ช้าๆ .com enter นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเห็นตัวอย่างนะครับ เป็นวิดีโออย่างนี้นะครับ แล้วก็เห็นโลโก้ Loom อย่างเงี้ยครับ แสดงว่าท่านมาถูกทางแล้วครับ และให้อาจารย์มาคลิกตรง get Loom for free นะครับ ปึ้ง จากนั้นนะครับ ให้เราสมัครสมาชิกนะครับ ด้วยอีเมลนะครับ คราวนี้ผมมี Google อยู่แล้วนะครับ ก็กด sign up ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกบัญชีนะครับที่ที่ต้องการล็อกอินเข้าไปใช้ยัง Loom นะครับ ผมเลือกตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับในในใน Loom นะครับ ก็จะมีหน้าหน้าคล้ายๆหน้าแดชบอร์ดนะครับ เป็นหน้าเป็นหน้าหลักนะครับ ให้เราดูว่าเออเนี่ยมันเป็น My Video ของเรานะ ซึ่งถ้าเกิดดูตรง ยู อาร์ แอล อะครับ ก็จะสร้างเป็น sub ย่อยอะครับ เป็น My Video แต่เราก็ยังอยู่ภายใต้ของ loom ดอท คอม เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับ ให้มาคลิกที่ New Video ครับ Loom ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราอาจจะพาท่านไปติดตั้ง extension นะครับ หรือว่า plugin นะครับ ให้กับ Google Google Chrome นะครับก็ให้อาจารย์ทุกท่านคลิกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ มันจะพาเรามาส่วนของ Google Chrome นะครับ ที่เป็น Web Store ครับ แล้วก็ Loom for Chrome เนี่ยก็จะเป็นปลั๊กอินนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ ไอคอนตัวนี้ครับ ก็จะมาอยู่ด้านบนแถบตรงนี้ครับอาจารย์ คราวนี้ให้อาจารย์คลิกเลือกที่เพิ่มใน Chrome ครับ แล้วก็มาคลิกที่เพิ่มส่วนขยาย รอสักครู่ครับ จากนั้นนะครับ ก็ จะมีไอคอนนะครับ ที่ชื่อว่า Loom for Chrome นะครับ เกิดขึ้นมาแล้วครับอาจารย์ ตรงนี้ก็เสร็จขั้นตอนการติดตั้ง ส่วนขยายนะครับ หรือว่าปลั๊กอินเพิ่มนะครับ ใน Google Chrome นะครับ แค่เรากดตัวนี้ก็สามารถ Record วิดีโอได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพบกับวิดีโอตอนที่สองนะครับ จะแนะนำวิธีการ Record หน้าจอด้วยโปรแกรม Loom อย่างละเอียดนะครับ